สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ goldaround.com GOLDAROUND วันนี้ศุกร์ 21 เมษายนแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 ของวันก่อนหน้านี้เราเป็นการสรุปข่าวในภาพรวมที่น่าสนใจนะครับ คลิปนี้ผมได้พูดคุยกับทางนักวิเคราะห์ของทาง GCAP GOLD นะครับ ไปดูมุมมองกันว่าหลังจากที่ตลาดก็ไซด์เวย์ในกรอบไม่กว้างมากแล้วนะครับ เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาก็มีทั้งบวกและก็ลบสลับกันไป แต่หลังจากนี้โฟกัสก็คงไปอยู่ที่การประชุม FOMC ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม ดูกันว่า GCAP จะมองว่าทองคำจะตอบรับกับการประชุมอย่างไรเพราะคาดการณ์ที่ออกมาก็คือขึ้นดอกเบี้ย 0.25% นะครับ เราจะวางแผนกันยังไง เดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณมงคลนิมิภาสเทรดเดอร์ทาง GCAP GOLD นะครับ ไปดูกันว่าคุณมงคลจะให้แนวทางในการลงทุนในช่วงนี้อย่างไรบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณมงคลครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณหนุ่มครับ
ทองคำไม่ไปไหนเลยนะครับ 2-3 วันแล้วขึ้นขึ้นลงลง
ครับผม
10 ดอลลาร์ขึ้น 10 ลง 10 มันจะไปยังไงกันต่อครับเนี่ย
ครับผมก็ต้องบอกก่อนว่านะครับถ้าให้ย้อนจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันเอาจริงมันก็เป็น sideway นะครับก็เกือบเดือนหนึ่งแล้วก็ตั้งแต่ที่มันขึ้นตั้งแต่วันที่ประมาณเนี่ย20
ครับ อืม
มีนานะครับผมจนถึงวันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่เป็นสายกราฟเนี่ยลองดูดีๆก็จะเห็นว่ามันก็ค่อนข้างที่จะทำเป็น
อืม
sideway ขึ้นเล็กน้อยนะครับผม
อืมอืม
แล้วก็ปัจจัยนะครับช่วงนี้เนี่ยที่เขาดูกันเนี่ยถ้าเกิดเรา scope มาในรอบสัปดาห์นี้นะครับก็เขาคงไม่พ้นเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่จะขึ้น
อืม
หน้านะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับข่าวที่เล่นกันตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของประธานเฟดนะครับออกมาพูดถึง เรื่องของการโอเคขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับแน่ๆนะครับ 0.25 นะครับ
อืม
พอข่าวพวกนี้ออกมาทีไรเนี่ยราคาทองคำเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโดนกดดันกันพอสมควร เราจะมีเรื่องของบางทีเขามองว่านะครับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับสำหรับปีนี้
อืมฮึ
แล้วก็บางคนบางท่านเนี่ยก็จะเป็นมองท่าทีว่าเอ้ยโอเคเดี๋ยวเราขึ้นก่อนนะครั้งนี้แต่ครั้งหน้าเราค่อยว่ากัน
<chuckles> ครับครับ
แต่ก็โดยรวมแล้วเนี่ยเขาก็มองว่าขึ้นครั้งนี้ครั้งสุดท้ายซึ่งถ้าเกิดว่าหลังจากนี้เนี่ยตัวดอกเบี้ยเนี่ยไม่ขึ้นแล้วใช่ไหมครับก็อาจจะเป็นค่อนข้างจะเป็นผลบวกกับราคาทองคำกันพอสมควร
อืม ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่า หลังจากที่ขึ้นครั้งนี้เนี่ยผมว่าก่อนในก่อนที่จะเป็น ต้นเดือนหน้าเนี่ยราคาทองคำเนี่ยก็อาจจะยังคงวิ่งอยู่ในกรอบกว้างๆนะครับผมให้อยู่ประมาณ
ประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
1,970 นะครับไปจนถึง
ครับ
1,950 นะครับผมโดยประมาณนะครับผมก็น่าจะวิ่งกันแถวนี้กันไปก่อน
อืม
แล้วก็จนกว่าจะมีข่าวใหญ่ๆที่มา
อืม
Impact ทำให้ตัวราคาทองคำเนี่ยเปลี่ยนทิศทาง
ครับอือฮึ
นะครับผมก็เลยสำหรับนักลงทุนนะครับก็อยากให้มองกรอบอย่างที่บอกครับ70ถึง1970ถึง1950เล่นในกรอบนี้จนกว่าจะมีการประกาศเรื่องดอกเบี้ย
ด้านบนล่ะครับ
ครับผม
ด้านบนด้านบน
ประมาณ ด้านบน 2,050 ครับที่มองไว้นะครับผม
ส มีสั้นกว่านั้นไหมครับ
ก็น่าจะถ้าสั้นกว่านั้นเหรอครับ
อือฮึ
ถ้าจะมองสั้นจริงๆเนี่ยถ้าจะเห็นถ้าในระยะวันเนี่ยก็จะเห็นอยู่ประมาณ15นะครับยังไม่เกิน
อืมอือฮึ
แล้วถ้าเกิดว่ามันไปชนถึงแค่ประมาณ30เนี่ยมันจะภาพมันจะกลายเป็นเรื่องของ head and shoulder แทน
อ๋อ
ซึ่งก็จะมีโอกาสที่ทองคำจะลงหนักเหมือนกันถ้าเกิดหลุดจากตรงนั้นไปนะครับผม
อืมๆเพราะสังเกตดูนี่มันลงมา1970 1980แต่สุดท้ายพอช่วงท้ายตลาดก็ดีดขึ้นไปแถว2,000ตลอดเลยนะครับเหมือนกับมีแรงซื้อช่วงท้ายตลาดขึ้นมาตลอดเวลาเลยจะลงก็ลงไม่ลึกอือฮึ
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับแล้วถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะครับถ้าคุณไปย้อนดูพวก SPDR เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะ ใช้คำว่าก็ค่อนข้างที่จะเห็นเทรนด์นะครับตอนขึ้นไป SPDR ขายแหลกเลย2
อืม
1 วัน 2วัน3วัน3วันติด
อาๆ
แต่พอราคา spot ลงมา 1970 เนี่ยจะเห็นได้เลยครับ SPDR กลับเข้ามาซื้ออย่างไวเลยครับ
อืม
ซึ่งก็ผมว่าเขา take action เร็ว เร็วพอสมควรนะครั้งนี้เพราะไม่งั้นปกติเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะ
<chuckles> ครับ
เว้นระยะห่างไปก่อนหรือจะเข้าซื้อจริงๆเนี่ยเวลาเข้าซื้อเห็นเนี่ย 0.5 0.1 0.2 อะไรประมาณนี้
ครับ
แต่เขาเล่นอัดเป็นไม้แบบทีละ2ตันเข้าไปก็เลยว่าช่วงนี้อาจจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้จริงๆครับผม
อืมสัปดาห์หน้าก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วใช่ไหมครับก็มีแค่
ครับผม
PCE ตัวเดียวใช่ไหม
ครับ ใช่ครับก็ไม่ค่อยจะมีอะไรแล้วแล้วก็เพราะหลังจากนี้เนี่ยต้องบอกว่าเดี๋ยวทางเฟดเนี่ยมันจะเข้าเรื่องของ blackout period ด้วยมันมี2
อา
สัปดาห์ก่อน2 สัปดาห์ก่อนที่จะมีประกาศเรื่องดอกเบี้ย
ครับ อือฮึๆ
ทางเฟดเนี่ยก็ไม่สามารถจะพูดอะไรที่เป็นสาธารณชนได้แล้ว
อืมๆๆๆๆ
ครับผม
อือฮึ
ก็เลยสัปดาห์หน้านี่ก็น่าจะยังคิดว่าน่าจะยังอยู่ในกรอบนี้นะครับสำหรับนักลงทุนที่เล่นระยะสั้นจะไปจนถึงระยะกลางเนี่ยในรอบสัปดาห์เนี่ย
ครับ
ก็อย่างที่บอกครับย่อซื้อขึ้นขายครับผม
ครับทองไทยล่ะครับ
ครับผม ทองไทยเนี่ยทองไทย ปัจจัยเงินบาทก็น่าสนใจนะครับถ้าเกิดใครไปย้อนดูเรื่องของเงินบาทเนี่ยผมก็มีแอบไป ตีเล่นๆดูนะครับกรอบข้างบนเนี่ยที่เห็นมาตั้งแต่วันที่
อืมๆ
น่าครบเดือนกันประมาณวันที่20มีนาประมาณนี้ก็จะเห็นได้ว่านะครับราคาเงินบาทเนี่ยกรอบบนเนี่ยมันอยู่ประมาณ
ครับ
34.5 นะครับผม
อืม
ส่วนข้างล่างเนี่ยถ้าเกิดลองตี trend line ระยะสั้นแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ากรอบข้างล่างเนี่ยอยู่ประมาณ 34 ถ้วนนะครับผม
ครับ
แถวๆนั้น 34.1 แล้วก็ปัจจัยเรื่องเงินบาทผมว่ายังไงก็คงไม่พ้นเรื่องของการเลือกตั้งแหละครับพอเริ่มมีการก่อนการเลือกตั้งเนี่ยความไม่แน่นอนมันเยอะเงินผมว่านักลงทุนหรือแบบพวกต่างชาติที่จะเข้ามาเนี่ยเขาน่าจะ
อือฮึ
รอก่อน
อาเพราะนี่มันก็ใกล้ใกล้เข้ามาแล้วเนาะ
เพื่อที่จะ ดู ใช่ครับเขาต้องปกติเขาต้องรอเพื่อมีความใช้คำว่าอะไรดี
ดูแนวโน้ม
มีความกระจ่างชัดมากขึ้นใช่ใครได้เป็นยังไงเป็นแล้วมีรัฐประหารหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
อืม อืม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 ใครจะร่วมมือกับใครใช่ไหมครับ
ซึ่งถ้าเกิดจะไปเจาะ ใช่ใช่ครับแล้วถ้าเกิดไปเจาะเรื่องการเลือกตั้งช่วงนี้ก็ถ้าเกิดใครติดตามอยู่ก็ต้องใช้คำว่าสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับผม
อืม อืมก็คือนักลงทุนก็อาจจะชะลอการลงทุนของในตลาดเมืองไทยไปก่อน
ครับผม ใช่ครับถ้าแนะนำคงต้องชะลอไปก่อนครับผมแล้วยิ่งสมมุติใครที่อยู่เป็นพวกสายหุ้นเนี่ยก็จะรู้ว่าก็
อืม
Sell in May ก็เป็นเรื่องปกตินะครับก็น่าจะมีเพราะเขาบอกว่าช่วงเดือน5เนี่ยหุ้นชอบลงนะครับผมก็หลังจากที่ประกาศพวกตัวเลขพวก
อ๋อ ครับ อืมๆ
งบดุลก็นั่นแหละครับช่วงนั้นก็จะโดนเทกันนิดหนึ่งแล้วยิ่งจะมีเลือกตั้งอยู่ด้วยนี่ยิ่ง
โอเค ครับ
กำลังสองเลยครับ
ทองไทยให้กรอบเท่าไรดีอะครับ
ทองไทยนะครับส่วนตัวผมมองอยู่ประมาณ 32,200 นะครับ
อือฮึนี่คือ
ข้างล่างเนี่ยประมาณ 32,200 เนี่ยก็คิดว่ายังพอน่าจะเข้าซื้อได้แล้ว
ครับ
ส่วนข้างบนเนี่ยข้างบน ด้วยความว่าที่ว่าเงินบาทมันผันผวนเดี๋ยวผมขอตัวเลขนิดนึงนะครับ
อือฮึ
2050 ค่าเงินบาทถ้ากรอบล่างเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ34ทั่ว 34.1 แล้วกัน
ครับ
ผมว่าราคาทองไทยกรอบบนเนี่ยอยู่ประมาณ 32,900 ครับผม
อ๋อก็ยังพอมีพื้นที่ให้เล่นอยู่
แถวๆนั้น ใช่ครับพอมีพื้นที่แกปให้เล่นอยู่เหมือนกันเอาจริงก็สึกเหมือนจะขึ้นไปแล้วด้วยเคยขึ้นไปแล้วเหมือนกัน
อือฮึๆ
กรอบสองกรอบนี้
ครับ
โลสุดน่าจะประมาณ300มั้งครับ
อือฮึอือๆก็เล่นกรอบนี้ไปก่อน
ครับผม
นะครับทองไทย
ใช่ครับผมว่าเล่นกรอบนี้ไปก่อนลงมาก็
ซื้อ
ทุบก็เก็บได้ครับผม
ครับโอเค
แต่ว่าก็ถ้าเกิดไปสายอื่นเว็บบางคนก็จะบอกว่าอย่างมันก็เป็นขาห้าแล้วนะครับมันพร้อมจะเซลตลอดเวลาก็ยังไงก็ตั้ง
ครับ
stop loss ไว้หน่อยก็ดีนะครับผม
ครับ
สำหรับขาซื้อ
โอเค
ครับผม
ขอบพระคุณครับคุณมงคลครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณมงคลนิมิภาคเทรดเดอร์จากทาง GCAP GOLD นะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้อย่างที่คุณมงคลบอกแล้วครับสัปดาห์หน้าตัวเลขเศรษฐกิจไม่ค่อยมีอะไรมากมายเจ้าหน้าที่เฟดก็ให้สัมภาษณ์ไม่ได้แล้วทองคำคงจะเคลื่อนไหวด้วยทางเทคนิคล้วนๆนะครับก็ต้องมาดูว่าจะ sideway ในกรอบแคบๆหรือเปล่าเพื่อรอผลการประชุมในต้นเดือนพฤษภาคมหรือว่าจะมีการดึงราคาให้ลงมานะครับนอกจากนั้นเองก็ต้องดูข่าวนอกตารางเลยนะครับว่าจะมีอะไรเข้ามากระทบบ้างนะครับวันนี้ก็คือข้อมูลดีๆที่ทางทีมงาน GoAround นำมาฝากกันนะครับยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ GoAround ด้วยนะครับทั้งทางเพจทาง YouTube ทางเว็บไซต์นะครับ GOLDAROUND เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ